ครับผมก็สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็พามาเบิ่งไอ้ บักถั่วฟ้าครับปลูกไว้อยู่ นาครับเป็นปุ๋ยพืชสดอย่างดี อันนี้ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วครับ ครับ เห็นไหมครับกำลังปงกันแซวๆครับ กำลังแท่งนอแท่งหยังออกครับผมน่ กำลังปงกำลังหยัง เป็นปุ๋ยบำรุงอย่างดีครับผมปุ๋ย ยูเรียบ่ต้องเว้าถึงเลยครับผม ปลูกไอ้ <coughs> ปีที่แล้วก็ปลูกครับผม ไปซื้อพันธุ์อยู่เกษตรมา เพิ่นขายให้ผมโล70 บาทครับ แต่ว่าพ่อค้ามารับซื้ออยู่บ้านเฮา โลละ นั่นครับหมดเลยหว่านไปหมดเลย พ่อค้ามารับซื้อเฮาฮอดหม่องโลละ16 บาทครับผมก็ถือว่าดีครับ บัดนี้ผมสิพารีวิวเกี่ยวกับ บักถั่วฟ้าจนฮอดถึงการส่งตลาด มีเบอร์พ่อค้ามารับฮอดหม่องครับผม บ่ว่าจังหวัดใดอำเภอใดเพิ่นก็ไปฮอดหมดครับ ตัวนี้เป็น EP 1ครับผม นี่ครับถั่วฟ้า อาจสิเคยเห็นเม็ดมันบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิหาเม็ดบักถั่วฟ้าให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ครับเม็ดถั่วฟ้า ปีนี้หว่าน20 ไร่ครับ นี่ครับในถั่วฟ้า หว่าน20 ไร่แล้วก็มีคนมาซื้อพันธุ์นำ ผมให้ไปโล20 บาทครับผมถ้าสนใจพันธุ์ก็ ทักกันมาได้เด้อพี่น้องแต่ว่าต้องเป็นหลังปีใหม่นะครับ ถ้าปีนี้บ่มีครับเอามาหว่านหมดแล้ว นั่นครับ <coughs> ได้อาทิตย์กว่าๆครับ รอบหน้าประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆผมสิมาเบิ่งรีวิวอีก part หนึ่งจนฮอดขายครับผม กสิพาพี่น้อง ได้เบิ่งว่า ปลูกถั่วพร้าหลังเกี่ยวข้าวแล้วครับมีรายได้ดีครับ ได้หลายกว่าข้าวครับผมโล16 บาทเนาะไปสิว่าเอาพี่น้อง ถือว่าโอเคครับผมปีนี้บ้านผมเห็นบ้านแต่ว่าเขารับบ่อั้นครับ สนใจพันธุ์กะ ทักกันมาได้ครับหลังปีใหม่กุมภามีนาพุ่นแหละครับ นี่ครับ กำลังสวยเลยครับ นี่เม็ดมันกับสีขาวๆนี่แหละครับผม กสิเก็บได้หลายโลอยู่ครับประมาณ2 ตันนี่แหละ20 ไร่3 ตันครับ3 ตันทำไมเท่าเก็บหมดแต่ส่วนมากสิเก็บบ่หมดครับผม มันสิบ่ค่อยมีเวลาครับ พูนครับไปรุดนี่20 ไร่สองแถวครับผม เป็นในถั่วฟ้าเป็นปุ๋ยอย่างดีได้ยูเรียอย่างดีครับผมปุ๋ยทางใบ นี่เม็ดที่มันอยู่เทิงๆครับผมบ่เกิดเท่ากับเอาเข้าไปข้างใน ผมขายให้คนในบ้านไป200โลครับผม ก็ได้อยู่โลละ10โล20 บาทครับตอนนี้ ถ้าเขามารับซื้อเฮาจึงถือครับเข้า ขายให้พ่อค้าในส่วนหลายครับผมเขาเอาไปส่งต่อ เป็นอาหาร เป็น เขาว่าเป็นไอ้หัวอาหารไก่ไข่อย่างดีเลยครับ เฮ็ดให้ไก่นี่ ครับ เฮ็ดให้ไก่ไข่ดี เพิ่นเอาไปเป็นส่วนผสมของอาหารครับผม ไก่ไข่เลี้ยงหมูครับผมโปรตีนสูงเขาว่าโปรตีนมีตั้ง18 19โปรตีนครับผม ดีกว่าข้าวโพดนำ ก็เว้าไปแล้วกับโรงงานก็สิเอาไปใส่ข้าวโพดนำนั่นแหละครับผมผสมกันกับข้าวโพดก็ยังนี่เข้าไปนี่ ผู้ใดสนใจพันธุ์ก็อย่าลืมทักมาด้วยครับ สวนผมวัชรกร สร้อยจิตรสวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อครับผมมื้อนี้มารีวิวเกี่ยวกับบักถั่วพร้า ถั่วพร้าแต่บ้านผมบักถั่วฝ่าครับ เอิ่นกันแบบง่ายๆครับผมถั่วพร้าหรือถั่วฟ้าในขาวๆครับผมกินบ่ได้เด้อพี่น้องอันตรายต่อตับไตครับ ขัวกินได้อยู่แต่ว่ามันอยากสิเฟื่อนๆแต่ว่ามันอันตรายต่อตับไตแต่ว่าเขาเอาไปสกัดให้มันเจือจางให้หมู ให้ไก่ให้เป็ดให้ไก่ให้สัตว์กินครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง ครับบ่ทันทักทายกันเลยตัวนี้พี่น้องโอ้ย ครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง มา สวนต้องทักทายกันนะพี่น้องผมวัชรกร สร้อยจิตรสวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อครับ มื้อนี้อยากรอครับพี่น้องมันส่องแดด <laughs> ก็เลยปิดตาไว้มันแสบตาครับผม ก็ขอฝากติดตามผลงานสวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อแล้วก็ ผมวัชรกร สร้อยจิตร ชื่อเฟซกับเป็นชื่อเดียวกันครับผมเจ้าของเฟซ วัชรกร สร้อยจิตรครับผมฝาก ผู้ใดมากันกะแอดเข้ามาในเฟซนะครับเด้อชื่อเดียวกันกับ YouTube หรอครับผม วัชรกรสันแนว มื้อนี้ก็ขออำลาและสวัสดีพี่น้องฝากติดตามผลงานขอให้พี่น้องร่ำรวยทุกผู้ทุกคนในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้ ขอให้รวย อย่าเจ็บอย่าไข้ เฮ่งๆรวยๆด้วยครับผมขอสวัสดีครับ สนใจพันธุ์ก็ทักมาเด้อครับพี่น้อง EP 2 พอกันครับผมให้มันขึ้นปุ่มใหญ่กว่านี้ก่อน